โอเคค่ะทุกคนเรามาแปลงร่างกันดีกว่านะฮะ ไปกัน ว้าย ฟูว้าว ว้าว นี่ก็คือชุดของเรานั่นเอง ก็เป็นชุดหน้ากากสุดท้ายนะฮะ สามารถแปลงร่างได้นะฮะ โอ้โห เท่มากทุกคน เอ้ยอะ เอ้ยอะ เน่ ไปเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โห โคตรจ้าป่ะ มัน มันเท่มากเลยทุกคน <laughs> ก็ชุดนี้นะฮะ สามารถได้รับมาจากการ นี่เลย เป็นหน้ากากนักสำรวจนะคะทุกคน แล้วก็ ต้องซ่อมแซมตรงสุดท้ายก่อนนะฮะ แล้วเวลาใช้งานเราสามารถกด C ได้เลยนะทุกคน โดยการใช้งานหนึ่งครั้งนะฮะ ก็จะนี่เลย ต้องมีผนึกสีเหลืองนะฮะ แล้วก็ต้องมีคริสตัลเก็บพลังงานด้วยนะทุกคน หรือไม่ต้องเป็นคริสตัลเก็บพลังงานก็ได้ เป็นแบบว่าที่เติมเติมพลังงานอะ ไอตัวนี้ก็ได้นะฮะ เป็นพลังงานนะฮะ ในการใช้งานอย่างเงี้ย อืม